เมื่อ คอยมันยึดเมื่อ
นั่ง
เมื่อไหน
ไปไป ดอกกระเพงหวดซอง
ล่างให้เราเขียน
ตาสะอ่อนพี่น้องหวดซอง
เมื่อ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 
เฮ้ย
อืมอืม
นางบักเทิกนางเป๊ะ เฮ้ย
วัดจัง
เฮ้ย เจ้าเจ้ายุ่งแค่นี้ติ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย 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 ไปแม่แดงแม่ เฮ้ย
อย่าไปใกล้เด้อบัดนี้เมื่อยเด้อ
โอ้
ยินบ่ เฮ้ยเฮ้ย ลูกเกาะมันก็ทำงาน
เฮ้ย เฮ้ย มันคือปวนโตน่ะ เฮ้ย นางเป๊ะนั่น เว้ยทำไมอันนี้ อายายวะ <laughs> เนาะ ไปนี่ เจ๊เอก อันไม่เนาะบาร์ดิ
เออ อันนอใกล้ครกได้เหรอ
ไก่กรอกกินน้อยอย่างงี้เด้
คือเลย ในห้องใกล้กว้างนะฮะโตน่ะ
คือนั่งเปะนั่งทอม
ฮะ
เปะนั่งป่วนบักเทิกบาร์
มีหอนกินนอให้ว่าสู้ให้น่ะกินนอ
โอ้ บักเทิกองอีดำนั่งเปะ อันโนสี่ห้า หกเจ็ดแปดเออ นั่งเปะ นี่ดำบักเทิกบาร์
ไม่ไม่ไม่ น้ำนี่ไม่แห้ง แล้วโอ้ยเออ
มามัวจุบักเทิกเนี่ย ทำไมเอ้ยอ่ะ
นั่ง ปวดตั้งแต่แต่
นี่มาแต่ยะ สิปอตัวง่ายๆก็เย็นเนอะ
ตกใจมันดอกเขียนของตาบ่ะ
ฮอตตีเฮ้ยปะเนี่ย
สีแดง
สีขาวๆหน่อยดิ เออสีเหลืองๆมีกระโหลง
โอ้ยลงเลยดิ
ฮัก คอมาแย่ นี่ดอก
ลงสีมักมันมักสีแดง
สีแดงอันซ้ายมันนี่เด้อ
โอ้ที่น้อยที่น้อยที่น้อย ที่น้อยสีแดง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด นางอีดำบักเทิกบักเทิก บา
หักที่มันเลยหอมเนาะคือมันเอาไว้จู่บ่
หึ
แดงมันไก่ได้ไว้จู่บ่เนาะ
เอา
อันนั้นยังละมันจู่
อันใหม่ก็ไว้ให้สิ
ไว้หอมมันเกลียดจู่เป็นหอมไว้หอมให้ลูกไข่ทำบ่เลยหอมเนาะ
ให้เรื่องเฮ้ยก็เลยหอมให้ก็ล้นจั่วเยิ่ม
ไว้
นอจุมินอก็ละบอนจั่วได้กรอกขีน่ะ
อันนอนละวันจู่อันคือไว้อันนอนมันตาว่าไทย
อันน้อยละบอนจั่วเล็กนั่งจุ่มแปง แล้วต้นที่ไว้มันไร
เลยแล้วก็กันไปชุบมันตัวนึงกรอกเกลือไปเดียวบัดเอ้ยคือเลยหอม กรุกค่ะจะบ่อยเลยหอมทางดอกของบัดเอ้ย
ได้แล่ดอกเบอ
ไปสิมาสิลูก
กุยดอกเปลือแตน
มา
แต่ขนาดก็ตะแมงนางาเฮือแตกเฮือแตนดิ
เมื่อเมื่อ
อู้ตะปังเอาหมอกกระสอนแต่ปีนกระเพเด้อ
เคนะเนาะ
ล่างเลยดิ
เนี่ยน้องกาเป็นเรื่องมันสลิมเนาะ
พอแจว
ขนาดสมเกินกันยากก็ว่าเท่เนาะ อันสลิม
ไงเอ้ยเอ้ยตาปงมันเนาะ
เออเออแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ก็โตเฮ้ย จนไปว่าเดินบนบนไอ้ปีร์เนาะ ฮักลำเนาะไว้ดิ ดิ โอ้ยสะออนเอออันมาอีเมียร์ก็ได้ดิ
จอลึกกายเนาะ
ยืด
อีเละแหละนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีจอโลแข้งค่ะ
นี่มาตา
แม่อีฟูกันปันขด
เจ็ดจัว
แหวงกินเต้าเวทดูมา
อ่าเฮดีละไว้บ่ลอยดีไปเบอร์เพนดาฮิแวงคือกันที่ปอบันคดนี่บิเชยเฮจุจติ
มันจากพุ่นเยอะดอก
จะอะไร ให้ลอยดีไป เอามาหา
ก็เบิ่ง
เออคระวังกระดอง พอจุเปรียดะ คระวังแปลว่าผักหวาน ผักหวานดง
มาแต่เบียร์ ก็มาเราก็แต่ยัน ก็มาเรามาก็แต่ยัน พันมาหมดอยู่เด็กเราเบียร์
คือกันเฮ้ยบนหน่วยจองเต็ก
ทั้งห้าก็หมดนอก
อืมสองปัญหาอีเบียห้าก็สี่ใบห้าใบ
ที่ห้าใบอยู่ข้าง
ถ้าแพงน่ะ
เออ
ก็ราคาตรงกันเอ่ย
โอ้ยเห็นว่าเองอยู่ลุบเลยเนาะ ไม่ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันไม่ โอ้อันคืออันคือ เออ อันเต้นเลยบอน เออ ไอ้ยืงอะไรอย่างเงี้ยกัน
ไม่อายุเลยเราสอดกูให้ฮอมีอายุ
เออเออ
โดเลยหันนี่เห็นให้แหละพอ
คือไรไอ้ลูกซอยดอกเนี่ยคล้าคล้า
บอกสอดกูเนี่ยคือนะฮอแม่นก็ แท้ด้วยแหละสอดกู
แวะ
เนี่ยคือเป็นมือดู พอแล้ว คนจะให้พอถูกละคือแย่งทำจะไล่
เออ มาขึ้นแก เต็มที่เอ้ยแตนเอ้ย
ราคาแสงงั้น
ราคาแสงกันดิ
อันแสง แสงแสงแล้วเขาเรียกอะไรใครดิ นั่ง
แฮ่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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อเราที่จะว่าจะนักที่
พอลือเอ้ยไงเหรอเฮ้ย
โอ้ยบอยชวนมันที่เขาจับมาโอ้ย
เออ ไว้ทึนไว้ฮอนอยู่ ว่าความขี้หายตับเนี่ยบ่แม่งบ่ถึง
อ่าคือว่าเขาใช้คำนี้นะส่งแซ่นี่
อืม
ใส่ไอ้ส่วน เรื่องมือห้าล่างนะ
อืม
นี่มันขอขอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย